อ้าววันนี้เปิดที่ข้าวบ้านพี่อ้นผมมันมี feel อย่างนี้เมื่อกี้มาที่นี่แล้วก็มันเลยมีความนึกคิดอย่างนี้เว้ยคำว่ากินข้าวบ้านแล้วแปลกยังไงวะ ถ้าแบบว่าในความคิดเร็วๆใช่ป่ะพอ เวลามันผ่านไปเว้ยเราออกไปทำงาน
อืม
เราจากบ้านมาเรา ม
เราย้ายที่อียู่เราเราไม่ได้อยู่บ้านอ่ะ
มีเพื่อนมีงานมีแฟน อยู่กับแฟนคำว่ากินข้าวบ้านเนี่ยหรือกับข้าวที่บ้านเนี่ยหรือว่ากับข้าวฝีมือ พ่อแม่พี่ป้าน้าอาเนี่ยแม่งห่างไกลไปเรื่อยๆเป็นคำที่ง่ายแต่ว่าห่างไกลไปเรื่อยๆรู้สึกไหม
อ่าใช่ห่างไกลแล้วพอพอเราเริ่มห่างไกลเว้ยเวลาเราได้กลับมากินข้าวบ้านเราจะรู้สึกพิเศษ
แม่งอร่อยไปด้วยความที่แบบเฮียได้กินข้าวบ้านแล้วแบบแม้กระทั่งเป็นไข่เจียวหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยภารกิจในทุกวันห้าวันเต็มเนี่ยถึงไม่ได้ไปต่างจังหวัดแต่ว่าเราไม่ได้อยู่บ้านเลยนะ
ออก
เราไม่ได้ทานข้าวที่บ้านไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยู่บ้านอะ
เวลาเราทำงานกูต้องไปรับมึงก่อนถูกว่าแม่มึงทำกับข้าวทุกวันนะแต่มึงไม่ได้กิน
ใช่ ไม่ได้กินเลยวันนี้ก็เลยยืมบ้านพี่อ้นครับเป็น ที่พักพิงในการทานข้าวกลับมาทานข้าวบ้าน
ครับ
อีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวเริ่มกันเลยเริ่มจากไม่ใช่กับข้าวนะผมถามอย่างหนึ่ง
อ่า
อันเนี้ยคืออะไรวะ
มัน
ผมเข้ามาหลายรอบแล้ว
หลายรอบเลยอ่ะ
เออ
เขาเรียกว่าเป็นพี่เงาะพี่เงาะ
เขา มันคืออะไรอ่ะพ่อ
พี่เงาะมึงรู้จักไหม
เออที่เป็นที่เป็นลูกเงาะอ่ะที่เป็นอันเนี้ย
อ่า
ใช่ครับ มาจากมายังไงอ่ะ อันเนี้ย
ของหลวงลุงหลวงลุงงู
หรอ
อ่าเป็นทำเหมือนเครื่องราง
เครื่องเครื่องรางอันนี้ถ้าแบบในในทางยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ยช่วย ช่วยเรามี่กำลังใจในเรื่อง
อา
ทำมาหากินหรือว่าอยู่เย็นเป็นสุข
ผม ในทางทำมาหากิน
อ๋อ
มากกว่า คือเห็นป่ะพี่เงาะอ่าเขาจะอุ้มถุงเงินถุงทองมา
อ๋อโอเคโอเค
แล้วเสริมในเรื่องของการค้าขาย
ทำมาหากินค้าขาย
สมมติมึงอ่าทำมาหากินค้าขายอ่ะ ถุงเงินถุงทองก็สื่ออยู่แล้วว่าเป็นการเรียกทรัพย์ดึงทรัพย์
อ่าอ่า
แต่เราไม่ใช่มีแล้วไม่เราไม่ค้าขายไม่ได้อ่าเราก็เอาไปบูชาสักนิดนึง
ไม่ใช่อ่ะ อ่าก็เหมือนแบบเฮ้ยเป็นที่พึ่งทางจิตใจ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกับข้าววันนี้พ่อทำอะไรกินครับ
ปลากระพงทอดราดน้ำปลาปลาสลิด
โอ้โห
เตรียมไว้ให้สองตัว
เฮีย ทำไมปลากระพงมากี่โลเนี่ยพ่ออันเนี้ย
ตัวนี้โลกว่านะเห็นนะ
เดี๋ยวมีกุ้งทอดแต่กุ้งยัดใส่หมูสอง
ดูดิ แล้วก็ทีเด็ดของพี่อ้นครับมาดูนี่ครับ
นี่ครับของโปรดผม
นี่ครับ
อันนี้พ่อเก็บไว้ให้สองตัว
อันนี้คือกุ้งอะไรพ่อตัวใหญ่จัง
กุ้งม้าลายกุ้งม้าลายมาจากทะเล
กุ้งม้าลายจับมาจากทะเลนะครับแล้วก็
เวลาพ่อออกทะเลลากได้มาพ่อจะเก็บไว้ให้อ้นนะเพราะมันชอบกินเออมันกินมาตั้งแต่เด็กแล้ว
หรอ ทำไส้หมูยัดไปด้วยนะครับ
เหมือนเราเคยถ่ายลง เราเคยถ่ายแล้วนะแรกๆนานแล้วตั้งแต่กินข้าว
เคยป่ะ หรอ
อี พี แรกเลยเนี่ยคือเมนูว้าวของกูเลยอะตอนเนี้ย
ดูดิเฮีย ดูดิ โหแล้วยัดหมูเข้าไปอ่ะ
หมูเต็มเต็ม แล้วเมื่อก่อนกูอ่ะกูชอบกินอะไรมันนะชอบกินเปลือก
หรอกินเปลือกอะนะ
เออ กินเปลือกกุ้ง
และอันนี้เอาไปทำอะไรเปล่าทอด
ทอดเลยทอด
ทอด
อ๋อกุ้งทอดยัดไส้หมู
ดูดิ
กับแต่กับข้าวบ้านมันต้อง
ม้าลายอย่างนี้เขาเรียกม้าลายจัมโบ้ตัวมันใหญ่
มาลายจัมโบ้ครับ
ม้าลายจัมโบ้ดูพ่อลงเข้าไปในกระทะครับตอนนี้ครับดีดป่ะดีดป่ะ
โอ้โหต้องรอหน่อยเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยน้ำแม่งออกน้ำแม่งออก
เราไม่ใส่เสื้อด้วย
แล้วไม่ใส่เสื้อด้วย
อุ้ย อุ้ยพ่อจะไปอยู่ใกล้มันนะมันพิโรธแล้วตอนเนี้ยกุ้งพิโรธ
พ่อ ทองมันกันน้ำมันไม่ได้นะทองที่คอเสื้ออย่างเดียวนะแต่ที่ขาดไม่ได้ครับทุกทีที่มาที่นี่นะครับผมแกงส้มแล้วก็ปลาสลิด
แล้วก็ปลาสลิด
ปลาสลิดดูดิ
ต้มปลาสลิดทอดอีก เรียกว่า
เฮียปลาสลิดตัวใหญ่มาก แล้วปลาสลิดที่เนี่ยเอาตรงๆนะแม่งอร่อยอร่อยกว่าทุกที่ที่เคยกินเลยนะ
บางบ่อแท้
แปลกว่ะ
เออ
ปลาสลิดเหมือนกันทำเหมือนกัน
แต่ไม่แม่งไม่เหมือนกันแม่งอาจจะเป็นที่แบบ ที่เขาเลี้ยงมาบอกเกี่ยวป่ะขอไข่เจียวด้วยนะอยากกินไข่เจียวเพราะว่าเวลาอยู่บ้านมึงไม่กินไข่เจียวไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้วพ่อผมสังเกตว่า ความอร่อยของพ่อผมสูสีพี่เท่งนะ พ่อเท่งนะสูสีพ่อเท่งนะ
เออว่ะ
เคยกินว่า
แล้วพ่อแต่งตัวเหมือนพ่อเท่งด้วยอันนี้
ไข่เจียว
cover ป่ะเนี่ย
มึงสั่งพ่อกูแต่งตัวแบบพี่เท่งปะวะ
ไอเทน
พออยู่บ้านพอแต่งตัวอย่างนี้ตลอด
ไอสัตว์เทนมึงรู้มากป่ะเนี่ยบอกพ่อพ่อแต่งตัวให้เหมือนพี่เท่งไปเลย ไม่ใช่อ่ะ
จ้องแล้วเอาตัวไหนดีวะ
ไอเฮียแล้วแม่งเหมือนสะกดจิตตัวเองอะเฮียเมื่อไหร่แม่งจะเสร็จวะ
ต้องมีต้องมีลุ้นยังมีลุ้น
ได้ลุ้นหน่อยเว้ย
ที่แรกถามพ่อพ่อบอกตัวไม่ใหญ่ว่ะจะถ่ายรายการได้เหรอ
ไอ้เฮียอีกนิดเดียวไม่จะลูกแมวอะนะ
อุ้ยเต็มกระทะเลยนะ
เต็มกระทะแล้วนะ ใช่
รอบสามแล้วเนี่ย มีในเนี้ยเหรอ
พริกจากไอ้นี่เดี๋ยว
อ๋อกลิ่นมันใช่
กลิ่นมันอะ กับข้าวบ้านไม่ต้องมีพิธีรีตองครับ
ขามันขาเขือแม่งอร่อยหมดอะ ได้หมดได้หมด
อันนี้เป็นเมนูที่ตั้งแต่เด็กก็ยังได้กินอยู่
อย่างเรากินตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่อยู่ประถมเลยก็ยังได้ตั้งตั้งแต่อยู่ประถมเลยนะแม่ทำให้อ้นกินตลอดเนี่ย
อ๋อ
เวลาพ่อออกเรือได้กุ้งมาพ่อจะเก็บมา แม่จะทำให้อ้นกินตลอด
เดี๋ยวเราชิมแกงส้มในตำนานของ
นี่หนูลองชิมน้ำแกงได้ว่า
ของด่าน
ของด่านนะครับ
จะเติมอะไรจะได้บอกให้พี่
แต่น้ำแกงตอนนี้โอ้โหคือแบบแม่งฮัดเชยไม่หยุดเลยนะ
แรงมากอ่ะ
แรง
สูตรสูตรแกงส้มนี่ก็สูตรที่แม่นะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอเลยครับ
จบไหมจบไหม
สุดยอด โอ้โห ปี๊ดแบบ
เพราะอันนี้แม่ทำไว้ให้แล้วแม่ไปงาน
คือแม่งเปรี้ยวเด่นตอนแรกนึกว่าเปรี้ยวไปแต่ว่าพอพอมันจี๊ดแล้วแบบพอมันลงมา
ไอ้นี่แม่แม่ปรุงไว้ยังพ่อ
ฮะ
แม่ปรุงไว้ยัง
อันนี้ใช่รสคุณป่ะแต่ว่าของผมอะโอเคนะ
อันนี้ใช่เลย
ใช่ดิก็ผมถึงบอก
แล้วแม่ปรุงไว้ให้หมดแล้วแค่อุ่นใส่ปลา
คำแรกที่กินไปนะครับเปรี้ยวขึ้นตรงแบบปลายๆนะ
อืม
แล้วพอแบบมันหมดเปรี้ยวมันจะแบบหวานเค็มหน่อยๆตามมาโอ้โหโคตรลึกโคตรลึก
อ่า ไม่รู้ว่าเป็นพรสวรรค์พ่อว่าทอดปลากรอบมากไม่มีส่วนไหนแบบชื้นหรือว่าไอ้นี่เลยนะ
ที่กินไม่ได้เลยนะ
จริงพ่อกับแม่ทอดไม่เหมือนแม่ทอดไม่กรอบปลา
เออ
หรอ
เออแม่ทอดไม่กรอบ
ก็แม่งต้องปล่อยอ่ะ
เออแม่
หรอ
ยอมเลยมอบให้พ่อทอดเลย
ทอดไม่ชอบทอดแม่ทอดไม่กรอบ
พี่อ้นตักข้าวเลย
อืม
อันนี้ทำเมนูอะไรวะ
ทอดไข่เจียว
โอ้ยไข่เจียวมาแล้ว
อะไรก็ได้อย่าเพิ่งตักข้าวรอไข่เจียวดีกว่ารอไข่เจียวก่อนดีกว่า
ต้มมันต้องมีไข่เจียวนะ
เมื่อกี้กินไอ้นี่ให้ดูยังฮะ
ปลาสลิด
ปลาสลิดผมขอหน่อยนะขอตัวนี้นะจองเลยนะ
อืม
โอ้โหเนื้อแม่งมันแผลบเลยเนาะ
เราอยู่ความดันนะคือผมบอกอยู่แล้วยังไงก็แพ้
แล้วหนังเหลืองทอง
อืม
กำลังดี
นั่นเนี่ยพ่อพ่อเป็นคนทอด พอดีป่ะ
อืม โอ้โหแล้วเนื้อข้างในมันกำลังฉ่ำไม่แห้งแต่เมื่อกี้พ่อบอกว่าลองดูน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
กับปลาสลิด
สูตรใหม่
สูตรใหม่นะครับ
สูตรใหม่
ได้ด้วย ไปลองดู ได้เลย
อืม โคตรดี มาแล้วเว้ย ก่อนที่เราจะตักข้าวนะครับ ร้อนเต็มที่ เกลี่ยน้ำมันเกลี่ยน้ำมัน
เลือดก่อนเลือด
อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว สุดตีน
ไข่เจียวมันต้องมีสูตรนะทอด
แล้วมันหอมตีขึ้นนะเวลาไฟร้อนๆน้ำมันร้อน
ทอด ฟูไม่กรอบนะไข่เจียวอ่ะ
สมมติถ้าบ้านผมไม่ติดหลานซนเนี่ยมันต้องมีสักหนึ่งคลิปนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอหลานโต
ๆนะ
นี่ไง นี่ไง เหลืองทองอีกแล้ว เป็นไง
เนี่ยพรสวรรค์เห็นนะ
ผมบอกแล้วเนี่ยผมบอกแล้วว่าพอมาดูคลิปเนี้ยเราไม่ได้กินข้าวบ้านนานแค่ไหนแล้ว
หลายเดือนนะ
เป็นหลายเดือนนะ
พ่อไม่ได้ทำให้หนูหลายเดือนเลยแหละแต่ราคานะหนูนานมาก
ขนาดบ้านผมเองอะตื่นมาทุกวันเนี่ยยังไม่ได้กินเลย
แม่ทำทุกวันเนี่ยนะ
ทุกวัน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 ไม่ได้กินเหมือนกันโหแล้วคิดดูคนเข้ามาทำงานในกรุงเทพนะ
อืม
ไม่ได้กินข้าวบ้านนานแค่ไหนโอ้โหหลายปีแล้วเผลอบางคนตั้งสิบปีนะ
ใช่ เอาเลยเหรอจานมันไม่ไหวนะ
โอ้โหปาก
เมื่อเช้ากินอะไรไปกลางวันอ่ะ
ปากแม่งสั่นเลยอันนี้ว่าทีเด็ดคนละตัวเลยครับโอ้โห
อืม
อืม
ของมึงตัวหนึ่ง
นี่ของมันก็ตัวหอยก็ตัว
แล้วพอแกะหมูมาข้างในเนี่ย ข้างในเป็นอย่างนี้
มันกุ้งเลยเนี่ยมันไข่กุ้งนะ
เนื้อกุ้งเต็ม
มัน เออกุ้งเนื้อล้วนๆอ่ะ
เต็มๆนะครับ เต็มๆนะครับ
อันนี้ตัวใหญ่ลองลองแกะดูข้างในใหญ่เบ้งเลยนะใหญ่กว่านะตัวนี้ขี่นะตัวนี้ขี่นะ
เหรอ
ลองแกะนี่ตัวใหญ่
โอ้ยเหี้ย
ถ้าเป็นเราเรากินอะไรกินกุ้งปะ
ใช่
ไอ้นี่เอาหมูหมูให้มันไปเลย
เหรอ
เห็นไหมนี่กุ้งมีไข่ด้วยนะ
อืมมึงไม่ให้เขาแจกมั้งเหรอ
หัวไข่ด้วยนะ
อ๋อเนี่ย
อย่างนี้นี่ ครึ่งโลเผลอๆแม่ง
อยุธยาแปดร้อย
เดี๋ยวนี้โล
เฮ้ยอย่างนี้แพงกว่าแปดร้อยมั้งเนี่ย
ว่าขึ้นขึ้นขึ้นจากเรือเห็นแต่ ก็เราจะอยู่ที่นี่ไงใครอยู่
อือหือ
ได้เหรอพ่อ
ได้ดิ
โอ้โห แล้วกุ้งเนื้ออย่างแน่นอ่ะ
ใช่ไหมมันอยู่ทะเลมันเป็นกุ้งธรรมชาติมันจะกินแพลงก์ตอนพวกนี้
เอาเหรอครับแต่ว่ากุ้งอันเนี้ยที่เป็นลายเสือเนี่ยเนื้อแน่นหอมหวานเพราะว่าพ่อไม่ได้ปรุงอะไรเข้าไปนี่เนื้อปรุงแต่เนื้อหมู
ปรุงแต่หมู
แล้วหมูโปะเฉย
แม่ แม่ปรุงหมูไว้ ยังไงจิ้มตรงไหนก็แน่นนะ
ใช่ โอ้โหแม่ง เนี่ย โหกลิ่นกุ้งแบบหอม
แล้วที่เด็ดอ่ะคือเปลือกตรงหัวมันเว้ย
เหรอ
เนี่ยพวกเนี้ยอร่อยมันลองกินมันมันจะเนี่ยเปลือกเนี่ยเปลือกบาง
กรอบโหขามันหนูกินให้หมดมันจะกรอบ
ไอ้เนี่ยเหรอ
ๆขามันก็อร่อย
เออ
ตรงนี้นะ
อืมเพราะพ่อทอดไว้กรอบ เหมือนเรากินปลาที่มันทอดกรอบๆอ่ะ
อืมโอ้โห
แล้วน้ำแกงส้มหนูลองคลุกกับข้าวแล้วตักไข่เจียวใส่ข้างบนหน่อยโอ้โหมันได้ feel มากอ่ะ
เมื่อกี้ลองไปแล้วน้ำแกงส้มนะครับคลุกข้าวป้าบ
อืม
ไข่เจียวใส่หน่อยโอ้โหอร่อยมาก
แล้วก็ไข่เจียวหน่อย
แล้วเอาปลาสลิดปลาสลิดทับอีกทีห้า
ขอขอ
อืมช้อนกลางมา
ขอนี่หน่อย
ค่อย
สบายสบาย
เองใช้กัดเองนะ
เดี๋ยวขอกินเนื้อปลาดุกทะเลหน่อย ปลาดุกทะเลมันจะไม่มีกลิ่นใช่ไหมพ่อ
ไม่มีครับ
หลายๆ อี พี หรือหลายๆคลิปที่เราเอาคนในบ้านมาออกเนี่ยอย่างเอายาย เอาแม่มาออกอ่ะกูเอาพ่อเอาแม่มาออก
อืม
อย่างกับข้าวเนี่ยคนอยากกินนะ
เออ
คนแบบ อยากกิน กับข้าว
ง่ายๆอ่ะ
ผมว่าไอ้นี่คนคิดถึงบ้าน แล้วแบบว่า พอเรามาถ่ายคนที่บ้านอะแล้ว feel อย่างเงี้ยที่กินอย่างเงี้ยมันไม่ได้เราออกไปข้างนอกแล้วกินไงออกไปข้างนอกแล้วกินมันอีกแบบหนึ่งเหมือนรีวิวร้านอาหารหรืออะไรเงี้ยใช่ป่ะ
อืม ใช่ อืม
มันก็ต้องอีกแบบนึงแต่ถ้าอย่างเงี้ยใครมีเรื่องเลยขี้โม้ก็โม้ไป
อืม
นะก็เวลามันน้อยนะโลกนี้นะ
เออ
อยู่ไม่กี่ปีหรอกตากตำได้แต่ว่าอย่าอย่าลืมนะเนาะ
ครับ
เติมพลังหน่อยหรือว่าแล้วแต่คุณมีใครคิดถึงอ่ะนะครับผมก็จัดจัดกันไปนะครับ
เอาพ่อแม่เป็นกำลังใจดีที่สุดแหละมันจะสู้ได้เต็มที่
ใช่ไหมพ่อ
ชีวิตเราจะได้ไม่ตกอับ
ใครมีที่พึ่งทางใจในรูปแบบไหน
ครับ
ทำงานหนักอย่าลืมคิดถึงนะ
อืม
แล้วเดี๋ยว เราจะมีคลิปแบบ real time อย่างเงี้ย ให้ดูบ่อยๆ
ให้ดูเรื่อย
นะให้ดูเรื่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวจะออกเดินทางบ่อยมากตอนนี้ ข้างทางมีอะไรหรือว่าวันนี้เราไปเจออะไรที่แบบรู้สึกว่าต้องพูดต้องคุยต้องบอกกันเลยนะครับ เดี๋ยวว่ากัน
ๆเออ
เดี๋ยวขอเวลากินข้าวก่อนเพราะตอนนี้แดกไม่ทันในเทนละ
ไอ้เหี้ยหมูหมดแล้ว
เดี๋ยวจะกุ้งก็ไม่กินหมูหมดไปแล้ว
อันนี้ถ้ามันไม่เกรงใจกล้องเนี่ยมันลามมาถึงนี่แล้วนะ
มันลามไปถึงจานนู้นแล้ว
มันลามมาถึงนี่นะ
แล้วพ่อไปบอกให้มันลดความอ้วนมันกินข้าวน้อยตอนนี้ไปหนักกลับ พี่